สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ L4708 นะครับ SP นะครับตัวนี้ คันนี้ได้อุปกรณ์อยู่3ชิ้นนะครับก็คือดันหน้านะครับ นี่ครับดันหน้า ดูขึ้นลงนะครับปกตินะครับดันหน้า ครับ สวยงามนะครับมาดูผานหลังครับทีนี้ ผานเป็น 246F Heavy Plus นะครับตัวนี้ ครับ คู่กับรถมานะครับ ตัวนี้จะมี5ใบนะครับ ผานใบ24นะครับ สวยๆครับ ผานสวยๆเลยนะครับนี่ ดูท้ายครับทีนี้ ครับแห้งๆเลยครับ ซีลหลังไม่เคยแกะนะครับนี่ ดูนะครับสวยๆครับไม่มีจุดรั่วซึมครับผม สวยครับ อันนี้รถปี57นะครับคันนี้ ครับ ราคาเปิดไว้ที่ คันนี้ราคาเปิดไว้ที่ 410,000 บาทนะครับ มีอุปกรณ์3ชิ้นครับ ดันหน้านะครับแล้วก็ เป็นผานหลังครับแล้วก็โรตารี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ลองวิ่งให้ดูนะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดี รถใหม่ๆสภาพแจ๋วอยู่แล้วนะครับ เครื่องนะครับเดินเรียบนะครับ เดิมๆครับเครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆครับผม เดินเรียบนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้ทำงานอยู่ที่1,000 ชั่วโมงนะครับ1,000 ชั่วโมงครับ ดูจากซีลหลังได้เลยครับไม่เคยแกะนะครับ นี่นะครับมาร์คเดิมๆนะครับนี่ครับ ถือว่าสภาพยังโอเคนะครับสภาพสวยเลยครับตัวนี้ ราคาเปิดไว้ที่ 410,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นครับ เดี๋ยวไปดูโรตารี่กันครับ นี่ครับโรตารี่ให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ RX 182F นะครับนี่ใบเต็มๆนะครับ ใบเต็มๆนะครับนี่ครับ ให้ไปเลยครับจัดเซตให้มันสวยเลยนะครับ ครับ เต็มๆครับไม่ผุนะครับ ราคาก็เปิดไว้ที่ 410,000 บาทนะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ รถเครื่องเกียร์ดีครับผม โฟวินทำงานปกติครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวคันนี้ อุปกรณ์ก็สวยนะครับด้านหน้าผานหลังครับ คานสีเดิมนะครับคานล่าง3ชิ้นครับสวยๆเลยนะครับด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ นี่นะครับ3ชิ้นครับผม นี่ครับ นี่ครับ เพลาหน้าทำงานปกตินะครับ รถเครื่องดีครับเดินเรียบครับผม เครื่องไม่อ่อนนะครับ เครื่องดีครับผม ตัวนี้เป็นปี57นะครับ สภาพก็ยังถือว่าแจ่มนะครับตัวนี้ ลองดูการดันดินนะครับ ถือว่าโอเคครับโอเคนะครับ ประมาณนี้ครับใครที่สนใจคันนี้ครับ ติดต่อเบอร์ 0817682479 นะครับ L4708SP นะครับตัวนี้ ดันหน้านะครับ แน่นๆเลยนะครับ คานแน่นๆเลยนะครับ ล้อกระทะไม่เชื่อมนะครับไม่เคยเชื่อมนะครับตัวนี้เป็น รอยสีลอกนะครับไม่มีเชื่อมนะครับไม่มีเชื่อมดามนะครับ นี่หลังไม่เคยแกะครับ ผานสวยๆเลยนะครับ ผาน นี่นะครับ ผานเต็มๆเลยครับ 246F Heavy Plus นะครับ นี่ครับท้ายก็สวยครับ เครื่องเกียร์ดีครับผม ปกติทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็ คันนี้ให้เป็นอุปกรณ์3ชิ้นไปเลยนะครับ อุปกรณ์ก็เต็มๆสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจครับติดต่อเบอร์ 0817682479 ครับ 0817682479 ครับผมร้านสมคิดการค้านะครับ เข้ามาชมรถก่อนได้นะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับ L4708SP